จะว่าไปวันนี้ไม่สุ่มไหม แค่พูดมาว่าจะเล่น แค่พูดมาว่าจะเล่น แค่บอกหนูมาว่าจะเล่นขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณด้วยนะขอบคุณนะคะ207 บาทขอบคุณค่ะ เราจะอยู่กันได้จนถึงสิ้นเดือนนะคะแปลกเหมือนกันแปลกเหมือนกันนะเวลาที่เราเหลือตังค์น้อยๆเรามันจะอยู่ได้ถึงสิ้นเดือน ไอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพี่ไม่อวยพรหนูเหรอพี่ชวนหนูคุยแล้วพี่ อวยพรหนูก่อน อวยพรหนูก่อนอวยพรไอก่อนได้ไหม อวยพรไอก่อนได้ไหมเราจะไม่อวยพรไอกันเลยเหรอแบบไม่อวยไม่อวยพรอะไรเลยเหรอ อวยพรหนูหน่อยไหมอวยพรหนูไหม อวยพรหนูหรือเปล่า อายุวันโนสุขังพลังอ่ะไม่ใช่อายุวันนาสุขังกันละมัง กระป๋องด้วยได้ไหมใช่ ชู ทำไมไอใส่แว่นเยอะจังเลยครับมันน่ารักนับเนี่ยอันนะอันนะอันนะอันที่นั่นน่ะ คือไออยากเอามาใส่ลูกตาแต่ว่า มันจิ้มตาไออ่ะ มันจิ้มตาไอน่ะน่ะ มันจิ้มตาไอนับไอก็เลยแบบว่า ไม่ใส่ก็ได้ เฮ้ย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  เย้ย เตะกันไปเฮ้ ปล่อยใจพารา10 เม็ดก็เอาไม่อยู่สักกระปุกนึงนะเปิ้ลเป็นล้านจิ้มตาบอกใช่ตาหนูจะบอดหนูเลยว่าหนูเลยอันเนี้ยก็ได้ขอบ5,000ก็พอใจมาแล้วว่าเข้ามาจะเจอบาร์โอกาสพิเศษทีไรหาเรื่องเข้าบาร์ตลอด <laughs> พี่เคอาร์ดับเดี๋ยวเราต้องไปบาร์เพราะว่าพี่ลาฮานเขา อยากเล่นหมุนๆนะอยากเล่นน้องกลมๆอ่ะ เย้ย อยากเล่นน้องกลมๆเฉยเลยค่ะเด็กน้อยไม่ หนูถ้าเด็กน้อยเนี่ยต้องอันนี้ได้ปะ เนี่ย <laughs> ไม่ดูไม่มีจมูกเลยอ่ะเฮ้ย จมูกเยอะเข้าไปในหน้า <laughs> ไอ้ก็เคยนะ ฝันว่ากำลังจะได้กินอะไรนะก๋วยเตี๋ยวร้านที่ไออยากกินนะ แล้ว ไอ้ก็ตักลูกชิ้นขึ้นมากำลังจะเข้าปากนะ ตื่นย่าแล้วให้ไข่แมวไปทุบเขาเลย ให้ไข่แมวเป็นห่วงพี่เมดประจำบ้านนะไปรับ3 โลรับ3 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 โลรับ
Man, I don't know what to say.
มา ตีลังกาเดี๋ยวเราดับ พร้อมนะคะทุกคนทุกท่าน พร้อมนะ พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ พร้อมนะทุกคนตีลังกาหนึ่งแล้วนับหนึ่ง สองสามฟิว เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค